เก้าแปลง
เข้าเลยเข้ามาได้
อ่าเก้าแปลงปั๊บอ่าสรุปก็คือเก้าแปลงเข้าด้านนี้นะฮะ
แปลงแปลงส่วนใหญ่เข้า
อันนี้ได้แค่
สามห้าสี่เก้าสิบ
เพราะห้าแปลงเราขึ้นไปสองนะทุนเราใช่ไหม
ใช่คุณหรอ
ถ้าเขาต้องการอีกสามหลังข้างหลังที่จะสร้างแล้วก็อาจจะหาทุนแล้วว่าอาจจะให้เจ้าของคนที่จองเอาไปกู้ก็ได้ของออมสินอะไรเงี้ยใช่ไหมนะ
อืม อาจจะใช้ทุนตัวเองอ่าอันนี้คือแผนที่วางไว้
ออกออกได้อยู่
ก็จะเอาง่ายๆสรุปคือเก้า เก้าตรงนี้แหละ
อืมเก้าเก้าอ๋อ
แล้วก็จะกู้ในนามนิติบุคคลถูกไหม่คะแล้วก็บริษัทก็คือเพิ่งเปิดใหม่
ใช เพิ่งเปิดใช่ครับ
ใช่
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทเพิ่งเปิดใหม่จดทะเบียนไปเมื่อไหร่คะ
ประมาณน่าจะกำลังจะแปดเดือนนะครับ
กำลังจะแปดเดือนเนาะ
กำลังเจ็ดแปดเดือนใช่ครับ
ตอนนี้
ที่ปีเนี้ย
ครับ
ต้องลงหาลูกค้าอย่างน้อยสิบห้ารายเซลฟี่ด้วยต้องโทรด้วย
อืม
อื
อืม
ทุกวัน
ม
เป็นไฟบังคับเมื่อก่อนนี่เซลล์ขายรถจะนั่งออฟฟิศหมดนะ อืมให้คนเข้าไปหาช่วงหลังเริ่มต้องออกอ่ะอย่างน้อยสิบห้ารายต่อวัน
ครับ อืม
ต่อเซลล์
ถูกบังคับเหมือนกันไหมฮะหลายรายเหมือนกัน
อืมอย่างนี้เลยนะ
ทีนี้ถ้าส่งเคสปุ๊บเรียบร้อยแบบเร็วสุดอนุมัตินี่ประมาณโอนเนี่ยผมได้โอนเนี่ยบ้านผมพร้อมแล้ว
ถ้าโอนพร้อมแจ้งได้เลยค่ะเราก็จะต้องสอบถามก่อนว่าทางโครงการอะพร้อมให้ประเมินเลยไหม
ไม่พูดถึงว่าเช็คจากเช็คเครดิตจนถึงโอนระยะเวลาเท่าไหร่
เช็ค ค่ะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราดูเป็นเคส by เคสว่าเคสเนี้ยจะเร็วที่สุดได้เท่าไหร่เพราะบางทีลูกค้าเขาต้องเข้าใจความซับซ้อนของการทำธุรกิจของลูกค้าด้วยค่ะเพราะว่าถ้าลูกค้าเป็นเงินเดือนอะมันเร็วอยู่แล้ว
อืม เงินเดือนนี้ประมาณสักสองสองอาทิตย์จบไหม
ถ้าเกิดว่าพร้อมให้ประเมินและทางโครงการยอมเสียค่าประเมินให้ลูกค้าสองอาทิตย์จบได้ถ้าเกิดว่าเราแจ้งมาเนาะว่าลูกค้าได้เท่านี้โครงการโอเคไหมลูกค้าโอเคไหมอย่างเงี้ยค่ะเรารีบส่งประเมินให้เลยมันสามารถจบได้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยต้องเข้าใจว่าของออมสินเนี่ยลูกค้ารายย่อยอะค่ะค้าปลีกค้าส่งเอกสาร
มันจะเยอะ
ไม่เหมือนกันใช่มันมันมันจะเป็นเอกสารของแต่ละอันอย่างถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรที่มันจะต้อง
มันต้องทำ โอ้เมื่อกี้ก็เรียกว่าประชุมเรื่องของ Project Finance นะครับนี่ธนาคารก็มาให้คำปรึกษานะครับก็ติดต่อเข้ามาวันนี้พูดคุยกัน รู้แนวทางเรียบร้อยตอนนี้กำลังเดินทางไปดูโครงการกันนะนี่ครับบรรยากาศ นี่ครับข้างหน้าเป็นรถธนาคารนะนี่เป็นบรรยากาศนะครับให้คำปรึกษาแล้วก็ ต่อประสานงานนะครับแนะนำแนวทางการทำ Project Finance แนะนำธนาคารทั้งหมดเลยครับจนกว่าที่เราจะได้เรื่องของแหล่งทุนเข้ามาสนับสนุนโครงการนั่นเองเนาะทุกคนนี่บรรยากาศของจริงเลยนะเดี๋ยวมาดูกันต่อครับตอนถึงโครงการแล้ว อันนี้
สวยเลยนะคะ
สวยไหมครับ
สวยค่ะเพราะแบบนี้คือเหมือนกับเทรนต้นชอบแนวแบบ
อ๋อ
แบบนี้กันเลย
ครับ
มินิมอลใช่ไหมฮะ เชิญเลยครับเชิญดูข้างใน คุณพ่อออกแบบเองเลยไหมฮะ
อันนี้เขามาออกแบบให้
อ๋อไม่เขาออกแบบให้ ก็สวยดี ก็คือเขารับแต่งหมดนี่เลยเนาะ ครับ ไปดูข้างในกัน พอดีเลยฝึกฝึก <laughs> ฝึกฝึก present ฝึก present เนาะ นี่ไงอย่างแรกของเราเพดานโปร่งมากนะ
บอกตรงนี้ครับ
ใช่เพดานโปร่งเข้ามานี่รู้สึกโล่งเพดานเราสูงโปร่ง
อันนี้คือแถมให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
นี่เป็นบ้านตัวอย่างครับแต่ว่าถ้าลูกค้าจะเอาแบบนี้ก็ทำให้ได้
ไม่ได้
เป็นบ้านตัวอย่างแล้วก็สำนักงานขาย
มันต้องซื้อพัดลมอะไร
ฝากแนะนำลูกค้าด้วยนะครับ
ค่ะ
นะ
ซื้อผ้าห่มเลยค่ะซื้อผ้าห่ม
หมอน